เงินเดือน 15,000กู้ได้สบาย ใกล้มอเตอร์เวย์ เข้าออกถนนเลี่ยงเมืองก็สะดวก
ทาวน์เฮ้าส์ renovate หมู่บ้านติดถนนสุขประยูรนาป่าหลังนี้เลย ปริณดาสุขประยูรด้วยพื้นที่กว่า 21 ตารางวา 2 นอน 1 น้ำ ภายในเป็นไงไปดู เริ่มจากตัวหน้าบ้านเขา renovate หน้าบ้านให้สวยแจ่มแบบนี้ปูกระเบื้องลายตารางหมากรุกแบบนี้เลย
หลังนี้เงินเดือน 15,000กู้ได้สบาย ผ่อนเริ่มต้นแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมาก ๆ ครับหลังนี้แมคโครโฮมโปรโรบินสันจัดเต็มแถวนี้ ห้องนอน ด้านหน้านะครับ นี่มีผ้าม่านแถมแอร์ด้วย หนึ่งห้องน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียก สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ปูกระเบื้องปูกระเบื้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด นี่ครับ ห้องนอนด้านหลัง มีพื้นที่ใช้สอยพอตัวนะ นี่กระจกออกไปด้านครัว อากาศถ่ายเทสุดๆ โซนครัว built-in เคาน์เตอร์ให้แบบนี้เด่นๆ และปูกระเบื้องทั้งหมดเลย กว้างจัง ดูโซนนี้ครับ โอ้ และดูโซนนี้สิเนี่ยกว้างขนาดนี้กว้างนะ
หลังนี้อย่างที่บอก 15,000กู้ง่ายมาก
ใครที่กำลังไหนวะ เอา ใครที่กำลังมองหาบ้านใกล้อมตะ
เงินเดือน 15,000กู้ได้สบาย ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 5,000 นิดๆ ใกล้มอเตอร์เวย์ เข้าออกถนนเลี่ยงเมืองก็สะดวก
นี่หลังนี้เลย ปริณดาสุขประยูรติดต่อบ้านดีมีเดีย มาที่เบอร์นี้เลย